สิบ ตุลาวันสุขภาพจิตโลก ประเทศไทยพบผู้ป่วยโรคจิตเพิ่ม สองเท่าในรอบ หก ปี คนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปพบป่วยเป็นโรคจิตเวช คนสมัยเนี้ยเป็นโรค ขาดความรัก เพราะเป็นโรคไม่ยอมรับความจริง ผู้ป่วยจิตเวชมักจะมีสภาวะหลอกตัวเองไม่ยอมรับความจริง และสิ่งเนี้ยก็ทำให้คนรอบข้างเนี่ยเดือดร้อน เราต้องแยกให้ออกว่าคนที่เข้าหาเราเนี่ยเขาแค่ทำดีกับเราเพราะหวังผลประโยชน์ หรือคุณน่ะสำคัญกับเขาก็แค่ในเรื่องของผลประโยชน์และเรื่องงานเท่านั้น เพราะในความสัมพันธ์เนี่ย relationship เนี่ยมันก็มีความสัมพันธ์หลายแบบ ความสัมพันธ์แบบเพื่อนจริงๆเลย มิตรภาพ ความจริงใจ ความสัมพันธ์แบบคนที่ ไม่ได้มีความสำคัญอะไร ถ้าผู้ชายเขาไม่ได้ให้สถานะคุณ ว่าคุณน่ะเป็นคนสำคัญกับเขา ยังไงเขาก็ไม่มีทางรักคุณ ตัวเอเองอ่ะ เอก็ ไม่ใช่คนโง่นะ ตัวเราเราก็ดูออกว่า คือเอ๋อ่ะไม่ใช่คนโง่อ่ะ คือเอ๋อ่ะดูออกว่า คือผู้ชายคนเนี้ยเขาเป็นคนดี เขาเข้าใจเรา แต่เขาไม่ได้รัก เอ๋อะดูออก พอเราดูออกว่าผู้ชายคนเนี้ย เขาไม่ได้รักเรา แต่เขาเป็นคนดี เราก็แค่เอาตัวเราออกมา แต่ความที่ว่าเราไปเจอคนที่มันโรคจิตอ่ะ ถึงเราอ่ะจะไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อน ถึงเราอ่ะจะไม่ได้ไปทำอะไร ให้เขาอ่ะเดือดร้อน ไม่ได้ไปแย่งผัวเขา ไม่ได้ไปแย่งแฟนเขา ไม่เคยคุยกับผัวมันด้วย เขาก็ มองเราเป็นศัตรู เพราะว่า ไม่ว่าเราจะหยิบจับอะไรอ่ะ มันก็เจริญงอกงาม เรามาทำธุรกิจ เราก็รวย เราทำการค้าอะไร เราก็ทำ ทำพอ ค่ะ เอาเป็นว่าทำแล้วได้กำไรไม่ขาดทุน เขาไม่ชอบที่เราอ่ะเก่งกว่า เรามาเป็นหมอดูเนี่ย เราก็มีคนให้ความสนใจเราเยอะ ทั้งที่เราก็ ไม่ได้อัดฉีดเงินโฆษณา เรามาทำ YouTube เราก็ไม่เคยจ่ายค่าโฆษณาให้ YouTube เลยสักหนึ่งบาท แต่ช่องเราก็โต ในขณะที่หมอดูบางคนเนี่ย หมดเงินไปห้าหมื่น บางคนน่ะหมดเงินไป สองแสน ช่องก็โตอยู่แค่ปีหนึ่งอะ และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครมาดู บางคนอัดฉีดเงินอ่ะสองแสนจ่ายค่าโปรโมท จ่ายค่าโปรโมท จ่ายค่าโฆษณา คลิปหมดไปสองแสนช่องโตอยู่ประมาณปีหนึ่งคนเข้ามาดูเยอะ คนกด subscribe เนี่ย แค่แค่ระยะเวลาห้าเดือนคนกด subscribe เกินหนึ่งแสน แต่ช่องเอ๋อะทำมาก่อนเขาอะคนยังกด subscribe ไม่เยอะ บางทีคนก็ดูน้อย เพราะ YouTube มันปิดกั้น เราไม่เคยจ่ายค่าโฆษณามัน YouTube ก็ปิดกั้น แล้วเราก็คิดแค่ว่า เออ ไม่รู้สิ คือเรามีความคิด ไปในทางที่ดีอ่ะ เพราะเราก็มองว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่เรารัก เราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน ให้เราทำงานด้วยความรักดีกว่า เราจะได้ทำไปได้เรื่อยๆ ถึงมันจะขายของได้น้อยหรือ เอ่อ คือเอ๋จะถือคติอยู่อย่างหนึ่งนะ สิ่งใดก็ตามอ่ะ ถ้าเราทำด้วยความรักอ่ะ เราจะสามารถ ทำได้เรื่อยๆ โดยไม่รู้จักคำว่าเบื่อ มันก็เหมือนการเลี้ยงแมว คนที่ไม่เคยเลี้ยงหมา คนที่ไม่เคยเลี้ยงแมวมาเจอคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนี่จะงงเลย เอาหมาไปเดินห้าง เออ นอนกับหมา หมาเลียหน้าเลียตา กินข้าวไปหมาเลียน้ำไป กินข้าวไปหมาเลียปากไป คือบางคนน่ะเขาจะรู้สึกเลยว่ามันสกปรก ให้หมามานอนด้วยอย่างเงี้ย ให้หมามาเลียหน้าเลียตา แมวก็ฉี่ไม่เป็นที่เป็นทาง โดยเฉพาะ โดยเฉพาะแมวตัวผู้เนี่ย แม่งฉี่ปิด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 เงี้ย บางทีแม่งก็ฉี่รอบบ้านเลยเหม็นไปหมด เออ ถามว่าเขาทนได้ยังไงอะ แมวแม่งฉี่ปิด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 เงี้ยไปฉี่รองเท้าฉี่มุมเสาเหม็นไปทั่วเลย ก็เขารักไง เขารักไง ถามหน่อยว่าทำไมเอาลูกกูโคตรเลวเลย นักข่าวไปถาม ลูกคุณเนี่ยไปฆ่าคนตาย พอนักข่าวไปถามญาติพี่น้องที่บ้าน ทุกคนตอบเหมือนกันหมดเลย หลานฉันเป็นคนดี ลูกฉันเป็นคนดี ลูกฉันไปปล้นธนาคารมา ไปถามแม่ แม่บอก ลูกฉันเป็นคนดี ถามว่าทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ ก็ความรักไง หลงจน หลงจน เอ่อ ทั้งรักทั้งหลงจนไม่มีสติ ลูกต่อให้ลูกเลวแค่ไหนอ่ะ ต่อให้ลูกอะชั่วแค่ไหน คนเป็นแม่เนี่ย เขาก็ยังรัก เพราะเอ๋เห็นมากับตา เออ ลูกเอเห็นมากับตาทั้งญาติเอเนี่ยแม่เอก็เป็นบางทีอ่ะคือมันเป็นเรื่องของความรักไง คือความรัก ไม่มีเหตุผล เคยได้ยินไหมที่เขาพูดว่า เฮ้ย เอ่อพระอภัยมณีอ่ะไม่เคยรักนางยักษ์เลยแล้วตอนที่มีคนไปถามเนี่ยพระอภัยมณีก็พูดว่า เออไม่ใช่ตอนคนไปถามหรอกตอนที่นางยักษ์เนี่ยไล่ตามพระอภัยมณีอ่ะแล้วพระอภัยมณีอ่ะก็บอกให้นางยักษ์อ่ะกลับไปอยู่ที่ถ้ำเถอะเราสองคนน่ะมันต่างเผ่าพันธุ์กันเจ้าเป็นยักษ์ข้าเป็นมนุษย์เจ้าอ่ะกลับไปเถอะและนางยักษ์ก็โกรธแค้นมากตามจนถึงเกาะเกาะมหัศจรรย์เกาะแก้วพิสดาร แต่ตอนที่พระอภัยมณีเนี่ยอยากจะได้นางเงือกเป็นเมียพระอภัยมณีกลับพูดว่าถึงคนเราจะต่างเผ่าพันธุ์กันแต่ถ้าใจตรงกันเราก็รักกันได้มันแปลว่าในในการที่ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะจะรักใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาเชื้อชาติมันไม่มีเหตุผล มันเป็นสิ่งไม่มีเหตุผล ถ้าผู้ชายรักแต่ผู้หญิงสวยๆฝรั่งมันจะมาเอาผู้หญิงไทยที่ขี้เหร่ทำไม ความสวยมันอยู่ที่สายตาคนมองต่อให้เราไม่ใช่คนสวย เราก็สวยในสายตาของแฟนเรา พวกอาหรับอ่ะมันจะชอบผู้หญิงขาวๆอ้วนๆ พวกอาหรับอ่ะจะชอบผู้หญิงขาวๆอวบๆอ้วนๆ แต่ว่าฝรั่งอ่ะมันจะชอบผู้หญิงไทยตัวเล็กๆดำๆหน้าแบนๆ ออกแนวขี้เหร่ คือความสวยของคนอ่ะมันอยู่ที่ มุมมองของผู้ชาย ให้รักคนที่ว่าเขารักเราดีกว่า ถ้าผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาไม่เคยมองคุณสวยเลยหรือเขาไม่รักคุณเลยการที่คุณพยายามจะเอาชนะเขาอ่ะโดยใช้ ไสยศาสตร์มนต์ดำแล้วก็ทำของใส่คนนั้นคนนี้ไปทั่ว มันเป็นการสร้างบาปสร้างกรรม พญานาคที่มาเข้าฝันเอ๋เนี่ยเขาก็เล่าให้เอ๋ฟังเยอะนะ พญานาคที่มาเข้าฝันเอ๋อ่ะ เขาเล่าอะไรให้เอ๋ฟังเยอะซึ่งบางอย่างอ่ะเราก็ไม่รู้ ที่เราไม่รู้ก็เพราะว่าท่านอ่ะ ปัดไงเวลามีคนทำของใส่เอ๋เนี่ยท่านอ่ะจะปัดให้พอท่านปัดให้เนี่ยของมันก็สะท้อนไปหาผู้ชายคนนั้นก็ทำให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ย คลั่งคลั่งรักเป็นโรคคลั่งรัก เพราะว่าเขาทำของใส่เราแต่ของอ่ะมันมาไม่ถึงเราทีเนี้ยพอของมันตีย้อนกลับเนี่ยผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาเลยป่วยเป็นโรคคลั่งรักหรืออย่างผู้หญิงบางคนเนี่ยเราไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อน แต่เขาก็หาเรื่องจองเวรเรา และความที่ว่าเราอะรู้ทัน พอเรารู้ทันเนี่ยเขาก็หาเรื่องทะเลาะกับเรา หาว่าเราไปด่าเขาบ้าง หาว่าเราเอ่อไปดูถูกเขาบ้าง เปล่าเลย คือจริงๆอะนะ เอ๋เคยเคยพูด กับพญาเพชรภัทรนะว่าจริงๆอะเอ๋เอาโหสิกรรมให้เขานานแล้ว เพราะว่า กระแสพลังงานของคนคนนี้ มันเป็นพลังงานที่ลบ ถ้าเราอะเอาจิตของเราอะไปผูกกับคนแบบนี้ มันจะทำให้เราอะหน้าแก่ เราเอาโหสิกรรมให้เขาไป ตัดกรรมไป ถ้าเราเอาโหสิกรรมให้ใคร แล้วเราตัดกรรมไปอะนั่นก็คือจบ คือจบ เขาจะไม่สามารถทำอะไรเราได้แล้ว สิ่งไม่ดีมันก็จะสะท้อนกลับไปหาเขา อย่างเฒ่าหัวงูบางคนเนี่ย เขาก็หาเรื่องเอ๋ตลอดเลย เพราะว่าเราไม่ชอบเขา เขาก็หาเรื่อง ไอ้เฒ่าหัวงูเนี่ยแหละ เพราะเราไม่ชอบเขา เขาก็หาเรื่องเราตลอด แต่เอ๋ก็คิดว่าเออ เวลามันก็ผ่านมานานแล้ว ก็เอาโหสิกรรมกันไป พอเราเอาโหสิกรรมให้เขาเนี่ย ทุกอย่างจบ เป็นการตัดกรรม การกินเจ ไม่ได้บุญ แต่เป็นการตัดกรรม การอโหสิกรรมไม่ได้บุญ แต่ก็เป็นการตัดกรรม เราตัดกรรมกับเขา เขาก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้อีก แล้วถ้าหลังจากเนี้ยเขาคิดไม่ดี ทำไม่ดี หรือทำเลว สิ่งไม่ดีก็จะสนองกับเขาเป็นสามเท่า เพราะเขาก่อกรรมกับคนที่ อโหสิกรรมให้เขาไปนานแล้ว เพราะตัวท่านเพชรเนี่ยเคยมาคุยให้คุยกับเอ๋นะ แล้วท่านพูดเยอะด้วย พูดเยอะนะ เล่ามาละเอียดเลย ท่านบอกว่า ผู้หญิงคนนี้ใส่ร้ายเอ๋นะ โอ้โห ท่านบอกว่าเอ๋อะ หาหลักฐานแล้วฟ้องเขา เอ๋บอกกับท่านว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตัวท่านน่ะ ขอให้เอ๋อะ แก้ข่าวเรื่องอัญญาลิน จนมีผู้หญิงหลายคนเนี่ยโคตรจะเกลียดเอ๋เลย เอาเราไปด่า เอาเราไปนินทาจนลือเรื่อง แต่ที่เอ๋ไม่ใส่ใจอ่ะ ก็เพราะถือว่า มันเป็น คำสัญญา มันคือคำสัญญา เพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้ ส่วนเรื่องเนี้ย คือเอ๋มองว่า ก็ช่างเขา ดีซะอีก คิดซะว่าเขา ทำการตลาดเรียกเรตติ้งให้คนมาดูดวงกับเราเยอะๆ เราก็คิดว่าเขาทำการตลาดเรียกเรตติ้งให้คนมาดูดูดวงในเว็บเราเยอะๆ มา ช่วยให้เราดัง ช่วยให้เราได้เงินจาก YouTube ช่วยให้เราได้ลูกค้า คนที่มันจิตใจไม่ดีอ่ะ มันจะมีพลังงานไม่ดีหรือกระแสไม่ดีบางอย่างอ่ะ ซึ่งไอ้กระแสตัวเนี้ย คนอ่ะเขาจะรับได้นะ แล้วคนที่แบกความทุกข์ไว้ในใจอ่ะ หน้าแก่ไม่สวย คือเอ๋อายุตั้งเอ๋อายุเลขสี่แล้วว่าเอ๋อายุสี่สิบกว่าแล้วอ่ะ แต่ผู้หญิงอ่ะอายุแค่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า มันยังอิจฉาในความสวยเราอะ เราอะควรขอบใจเขาไม่ใช่ไปเกลียด เราอะแก่ขนาดเนี้ยยังมีผู้หญิงอิจฉาในความสวยเราอะ เพราะเพราะเอ๋กล้าพูดเลยว่าคือเอ๋อะไม่รู้จักเขา เราอะไม่รู้จักเขาเราไม่เคยไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อนแต่สายตาที่เขามองอะมันเต็มไปด้วยความอิจฉา ซึ่งเราอายุมากแล้วเราไม่ได้คนโง่ แม้แต่ลุงอ่าลุงวินมอเตอร์ไซค์บางคนเนี่ยเขาก็แก่จนหัวงอกแล้วนะ บางทีเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อนหรอกแต่เขาก็มองเราแบบหมั่นไส้อ่ะ เออ เพราะอะไรเพราะเขาเห็นว่าเราอ่ะหาเงินได้ง่ายกว่าเขาเรามีเงินมากกว่าเขาเรารวยกว่าเราสบายกว่า เขาไม่ได้อิจฉาเราที่ความสวยแต่เขาอิจฉาเราที่ว่าเรารวยกว่าเพราะแกเป็นคนแบบนี้มานานแล้วเราไม่สามารถไปเปลี่ยนสันดานใครได้ เปลี่ยนไม่ได้ ในบางครั้งเนี่ยคือ ถ้าเราอะ ทำความเข้าใจกับคนบนโลกนี้ดีๆอะคือเอถึงเข้าใจไงว่าเออ ภพภูมิ ภพภูมิพญานาคอะ ที่ไม่สามารถบรรลุโสดาบันได้เอรู้นะว่าเพราะอะไร ส่วนภพภูมิมนุษย์เนี่ยมันมีทุกแบบอะมันมีคนทุกแบบแล้วมันซับซ้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่บนโลกเนี้ย หลายคนน่ะที่เจอ เจออะไรหนักๆในชีวิตน่ะเขาถึงตกผลึกทางความคิดได้ตั้งแต่เด็ก ก็เพราะว่าบนโลกใบนี้ มันมีทั้งความดีมันมีทั้งความชั่ว มีคนทุกประเภทไงมันก็เลยทำให้คนบนโลกเนี่ย สามารถเข้าถึงแบบความทุกข์แบบสุดๆแล้วเมื่อผ่านตรงนั้นมาได้เนี่ย เมื่อผ่านความทุกข์แบบสุดๆมาได้เนี่ยเขาถึงรู้ไงว่าอ๋อคนน่ะ คนน่ะมันก็เหมือนการคนคนกาแฟอะ คือคนน่ะมันมีทุกแบบ แล้วเมื่อเราผ่านตรงจุดนั้นมาได้เราถึงรู้ไงว่าแม้แต่คนที่เคยเป็นคนดี ก็เปลี่ยนมาเป็นคนเลวได้คนที่เป็นคนเลว ปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็นคนดีก็เยอะ แล้วที่เอ๋เจอมากับตัวเนี่ยไอ้ผู้หญิงที่มันเรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ย บางทีมันเป็นแค่เปลือกข้างในเขาไม่ได้ดี ภายนอกเขาดูเรียบร้อยเขาก็มาบูลลี่เราด่าเราที่ว่าเรากากันเราเป็นคนไม่เรียบร้อยเราพูดไม่เพราะ เราพูดไม่เพราะเราไม่ใช่คนเรียบร้อย ผู้หญิงที่เรียบร้อยก็บูลลี่เราพอคบไปได้สักระยะหนึ่ง อีวอเนี่ยอีวันนะเนี่ย ขโมยเงิน เอ่ออีอีหมีเนี่ยขโมยของขโมยสร้อยแล้วก็ขโมยเงิน นะ ส่วนอีกอีกคนนึงอ่ะเรียบเรียบร้อยเหมือนกัน เออเรียบร้อยเรียบร้อยเหมือนกัน ยืมเงินไม่คืน อีที่เรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ยยืมเงินอ่ะไม่คืน แล้วพอเราลืมนะมันก็กลับมายืมใหม่ แล้วความที่ว่าเมื่อก่อนน่ะโง่ไงก็ให้มัน จนตอนหลังเนี่ยตกผลึกทางความคิดไง พอเราตกผลึกทางความคิดเนี่ยเราทำความเข้าใจกับคนพวกนี้ได้เลยว่าอีที่เรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ยมันจน ลึกๆอะมันอะอิจฉา พอมันพอมันยืมเงินเรามันก็หายไป แล้วอยู่ดีๆก็โทรมาหายไปปีนึงแล้วก็โทรมาจะมาเยี่ยม แล้วก็มายืมเงินเราอีกแล้วก็หายไป คนเรามันดูที่ภายนอกไม่ได้อะผู้หญิงที่แม่งเรียบร้อยนุ่งขาวห่มขาวถือศีลท่าทางเรียบร้อย เป็นมิจฉาชีพ บิดเบือนพระไตรปิฎก อย่างบางคนเนี่ย ก็ให้สังคมตัดสินเองอะว่า ภายนอกก็ดูเหมือนจะเป็นคนดีอะแต่สิ่งแต่ในการกระทำของเขาอะมันไม่ใช่ เนี่ยคือคน แม้แต่พญานาคยังไม่เข้าใจคนเลย บางทีอะท่านอะคุยกับเอ๋นะท่านเล่าเยอะนะท่านบอกว่าคนนี้เป็นแบบนี้ท่านบอกว่าคนเนี้ยมันเป็นแบบนี้คนเนี้ยคิดแบบนี้คนนี้คิดแบบนี้คนนี้คนเนี้ยมันทำแบบนี้คนเนี้ยมันคิดแบบนี้คนเนี้ยมันไปทำแบบนี้ และท่านบอกว่าท่านอะไม่เข้าใจมนุษย์เพราะภพภูมินาคมันไม่ได้ซับซ้อน เขาเรียกภพเนี้ยกามราคะเกลื่อน ภพนาคเป็นภพที่ มีกิเลสกามราคะกำหนัดสูงจึงไม่สามารถบรรลุโสดาบันได้ พระพุทธเจ้าเทศสอน เรื่องพญาเอรกปัตตะ พญาเอรกปัตตะเนี่ยได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าถึงสองพระองค์แต่ก็บรรลุโสดาบันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ เรื่องบางเรื่องเนี่ยเราอ่ะจะไว้ใจตัวเองมากไม่ได้ ต้องใช้สติ กรณีเอ๋โชคดีที่ว่าเราเป็นนักพยากรณ์เราเอาดวงตัวเองมาดูได้ว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยเราดวงตกราหูทับอย่าเชื่อใจใครง่ายอ่า ช่วงเนี้ยราหูเข้าเรือนพันธุระวังโจรขึ้นบ้านอ่าทีเนี้ย เราไม่รู้ว่าคนคนนี้เขาคิดดีคิดร้ายเราเปิดไพ่ทาโร่โอ้ รู้แล้วเฮ้ย ไอคนเนี้ยมันคิดไม่ดีกับเราอ่ะมันได้ไพ่ไม่ดีอันนี้คือเอ๋นอนพูดนะ เราก็ต้องระวังแล้วไพ่ขึ้น Devil ไพ่ขึ้นสิบดาบระวังไพ่ขึ้นแปดดาบไอ้นี่แม่งเผลอๆเล่นของ เออถ้าไพ่ Devil ขึ้นพร้อมแปดดาบไอ้เนี่ยเล่นของถ้าถ้าไพ่ Devil ขึ้นพร้อม The Moon อ่ะต้องระวังไอ้เนี่ยทำเสน่ห์หรือไม่ก็ข่มขืน ถ้า The Moon ขึ้นพร้อม Devil ไอ้ผู้ชายคนเนี้ยเฮ้ยมันข่มขืนเราได้นะ คือบางครั้งเนี่ยเอ๋เจอคนอ่ะบูลลี่บูลลี่บูลลี่เนี่ยที่เอ๋อ่ะ ใช้วิธี เงียบเนี่ยก็เพราะว่าเราอ่ะไม่อยากตกหลุมพรางที่คนพวกนั้นอ่ะเขาขุด คือบุคลิกเอ๋อ่ะเป็นคนกระโตกกระตากไงเวลาเราเจอแกล้งหนักๆเนี่ยแม้แต่เพื่อนเอ๋อ่ะเขายังไม่รู้เลยว่าทำไมเราเป็นคนเงียบ เขาบุคลิกเราอ่ะเราเป็นคนขี้โวยวายแต่เวลาเราโดนแกล้งหนักๆเนี่ยเรากลับเงียบ ตอนที่เอ๋โดนแกล้งหนักๆเนี่ยเอ๋ใช้วิธีเงียบ เงียบ ไม่ใช่ว่าเรากลัว แต่เราเลือกที่จะเงียบ เพราะเรารู้ว่าคนพวกนี้ไม่ดี พอเราเงียบเราไม่สนใจมันก็ทำอะไรไม่ได้มันอยากจะคุยกับเราเราก็บอกว่าเราไม่คุยมันโทรมาเราก็ไม่รับสาย มันโทรแล้วมันโทรมาเรายังไม่คุยกับมันเลย มันโทรมาคุยกับเราเราก็ไม่คุยกับมันนะ มันเรียกเราไปคุยเราบอกว่าไม่มีเหี้ยอะไรต้องคุยฉันไม่ได้เป็นหนี้อะไรเธอ บางคนโทรมาพูดไม่รู้เรื่องเราก็บอกว่าถ้าปวดขี้ก็ให้ไปขี้นะ ไม่ต้องมายุ่งกับกูคือเราไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปคุยกับคนที่เขา เจตนาจะบูลลี่เรา พนักงานบริษัทเนี่ยต้องทำงานร่วมกันในออฟฟิศมีสิบคนแผนกนี้มีห้าคนแผนกนี้มีสิบคน อันนั้นอ่ะเขาหนีไม่ได้แต่เราอ่ะเลือกได้ เราไม่อยากคุยกับเขาเราก็เอาตัวออกมา เพราะเราไม่ได้เป็นลูกจ้างเขา เข้าใจปะเรารู้ว่าคนเนี้ยเขาไม่ดี เรา ไม่ได้ เป็นลูกจ้างบริษัทเราทำงานอิสระ เราเป็นเจ้าของธุรกิจ เราไม่พอใจเขาเราก็เลิกคุย เขาไม่ชอบเรา ก็อโหสิกรรมให้เขาไป เพราะว่า เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อน เราไม่จำเป็นต้องแคร์คนนอก เวลามีคนนอกอ่ะเขามองเราด้วยสายตาไม่ดีหรือเขาท่าทางกวนตีนอ่ะเราอย่าไปแคร์คนแบบนี้เขาไม่มีคุณค่าอย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ คนคนนี้เขาไม่มีคุณค่า อย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ อย่า คนที่เขาคิดไม่ดีกับเราเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารู้ ท่านจะปกป้องเราก็ต่อเมื่อเราเป็นคนดี ถ้าเราเป็นคนเลวอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ปกป้อง ให้เราอ่ะเป็นคนดี คนที่มันไม่ดีอ่ะ เขาก็เหมือนกับเล่นกับไฟ ในท้ายที่สุดไฟก็เผาตัวเขาเองอ่ะ อยากได้ผัวชาวบ้านทำของใส่ผัวชาวบ้าน สุดท้ายของก็ย้อนเข้าตัว ไปชอบผู้ชายที่เขาเกลียดตัวเอง ผู้ชายคนนี้มันชอบผู้หญิงสวย มันชอบผู้หญิงหุ่นดี ตัวเองหน้าตาขี้เหร่ไปตามตื้อ อยากจะได้ผู้ชายหล่อๆมาเป็นผัว ผู้ชายมันก็ ไม่อยากได้เมีย มันอยากได้เพื่อน มันก็ยอมทนคุยด้วย เพราะเห็นว่าผู้หญิงนี้มีประโยชน์ทางธุรกิจ ผู้หญิงคนนี้ยังมีประโยชน์ และยังมีผลประโยชน์ เมื่อผู้หญิงคนนี้หมดผลประโยชน์ เมื่อผู้หญิงคนนี้หมดผลประโยชน์ และ ผู้ชายเริ่มรำคาญหนักๆ เมื่อผู้ชายเริ่มรำคาญหนักๆ หรือผู้หญิงคนนี้หมดผลประโยชน์ ผู้ชายคนนี้เขาจะไม่ลังเลเลยที่จะ ตัดความสัมพันธ์ หรือพูดทำร้ายจิตใจ แล้วท่านเพชรยังพูดเลยว่าผู้หญิงคนนี้มันเป็นจิตเภท มันเป็นโรคจิต ตัวเอ๋อะเอาตัวออกมา เอ๋อะเลิกคุยเลิกยุ่งกับทางนี้มาห้าหกเดือนแล้ว ไม่คุยไม่สนใจ เลิกคุยเลิกยุ่ง ไม่ส่องเฟซ ไม่ส่องไลน์ ไม่อะไรเลย เอ๋อะเลิกติดตาม เลิกสนใจ ไม่ส่องเฟซ ไม่ส่องไลน์ เลิกคุยเลิกยุ่ง แต่เขาไม่เคยหยุด ท่านเคยพูดนะว่า พวกเนี้ย เหมือนกับว่าเขาอะ พยายามจะทำทุกอย่างอะให้เราอะเสียหาย ซึ่งท่านอะโกรธมาก แต่ทีนี้เอ๋บอกว่า ก็ช่างเขาเถอะ เขาอยากจะนินทาอะไรก็นินทาไป อยากจะพูดอะไรก็พูดไป มีแต่หลักแถไม่มีหลักฐาน เอ๋ยังบอกกับท่านเพเลยพวกเนี้ย เขามีปาก เขาจะใส่ร้าย เขาสามารถ พูดตอแหล พูดหวานล้อม พูดอะไรก็ได้ แต่หลักฐานเขาไม่มี มีแต่หลักแถหลักฐานไม่มี แล้วสิ่งที่เขาทำร้ายคนนั้นคนเนี้ย สิ่งที่เขาไปโกงเงินคนอื่นมา สิ่งที่เขาทำอ่ะ เขารู้กันทั้งนั้นอ่ะ คือเอ๋ยังยังเชื่อนะว่าถ้าเราเป็นคนดีอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะจะปกป้องเรา และเอ๋ก็รู้ด้วยว่าการพนันอ่ะมันเป็นสิ่งไม่ดีแต่ในเมื่อที่เราจะเลือก ในเมื่อเราเลือกที่จะเล่นพนัน เราเลือกเองว่าเราอยากเล่นหวยเราก็ต้องมีสติ นักพนันที่มีสติจะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนแต่คนที่เล่นพนันแบบไม่มีสตินั่นก็คือเขาจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนและทำให้สังคมเดือดร้อนทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนนักพนันที่มีสติคือเขาเล่นเพื่อหาเงินถ้างวดเนี้ยเออไม่ได้ขาดทุนก็ขาดทุนงวดหน้าอาจจะกำไร มันอยู่ที่สตินักพนันที่มีสติเขาจะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ดาราบางคนน่ะเป็นผีพนันมาตั้งไม่รู้กี่ปีทำไมเขาถึงยังรวยอยู่ ก็เพราะเขาเป็นนักพนันที่มีสติไง ถ้าเขาไม่มีสติเขาก็หมดตัวไปแล้วไม่มีบ้านไม่มีรถเหลือ ดาราบางคนเนี่ยเล่นพนันน่ะตั้งแต่หนุ่มๆ ไปลาสเวกัสไปลาสเวกัสจนคู่มั่นน่ะขอเลิกเพราะคู่มั่นกลัวตัวเองจะเดือดร้อนคู่มั่นเห็นว่าผู้ชายคนนี้เป็นผีพนันก็เลยขอเลิก แต่ถามว่า ผู้ชายคนนี้หมดตัวไหมเขาไม่ได้หมดตัวบางทีเขาเล่นได้เป็นล้านๆแต่บางครั้งเนี่ยเขาเล่นขาดทุนก็มี แล้วผู้ชาย เขาเดือดร้อนไปทำให้ใครเดือดร้อนไหมไม่ เดือดร้อนตัวเองถ้าถ้า เล่นแพ้ก็หมดแต่ว่าเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้มีหนี้หนึ่งเลยอ่ะเขามีสติหนึ่งอ่ะมีสติ พอมีสติเขาก็บริหารจัดการเงินได้ว่าจะทำยังไงให้ได้กำไร ถ้าช่วงนี้ดวงไม่ดีก็ให้หยุด ถ้าช่วงนี้ดวงดีก็เล่นไป เขาไม่เอาทรัพย์สมบัติไปขายเขาไม่ได้เอาเงินเก็บทั้งหมดไปเล่นพนัน เขาบริหารจัดการเป็นเขาแบ่งเป็นนี่คือนักพนันที่มีสติ เออพญานาคบางคนน่ะ ก็ชอบการพนันพญานาคบางคนก็ไม่ชอบ อย่างพญาเพชรเนี่ยท่านเป็นคนไม่ชอบพนัน ท่านเกลียดทุกคนที่เล่นพนัน แม้แต่หวยท่านก็ไม่ชอบนี่คือเรื่องจริง อันนั้นมันก็เป็นเหตุผลส่วนตัวท่าน คือเราเป็นมนุษย์เราจะมีเหตุผลของเราก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอพูดเท่านี้ค่ะ